นี่ก็เป็นพุทธรูปที่มีความสวยงาม ปางปฐมเทศนา สมัยคุปตะ พศแปดร้อย สังเกตดู พศแปดร้อย นี่จะเป็นหินทราย ที่เขามาทำเสา เป็นหินเดียวกันที่เมืองจูน่าห่างจากภาซีไป เมืองมัทุรา เมืองจูน่าครับ เมืองจูน่า ห่างจากเมืองภาซีไป หกสิบ กิโล ที่มาทำเสาโศกใช้หินเดียวกัน เป็นหินใต้ดิน ยุคนี้ก็จะเป็นยุคที่มี ความพุทธศิลป์ที่สวยงาม ส่วนสมัยปาละยุคเก้าร้อยหลวงพ่อองค์ดำนี่ก็จะเป็นยุค หินดำ หินดำก็จะมีความ เชี่ยวชาญหรือว่ามีความแตกต่างกันในพุทธลักษณะหรือว่าในเอา ในการเอาหินมา ทำ ที่ สวยงามหรือว่าเป็นการแกะ ส่วนมากก็จะเป็นหินก้อนเดียว เป็นหินก้อนเดียวที่ทำแกะขึ้นมานายช่างก็จะ มีการแกะการอะไรได้ เพราะว่านายช่างอินเดียเขาก็มีศิลปะ ที่ไปเห็นแล้วก็มีความปราณีตละเอียดอ่อนใจเย็นใจเย็นแล้วก็ทำได้ ค่อยทำค่อยอะไรไปก็ไม่ได้ รีบร้อนรีบเร่งอันนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญให้ ศิลปะออกมาได้สวยงาม อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญให้เราได้ ไปเห็นทุกวันนี้ในพิพิธภัณฑ์ที่สารนาถที่พาราณสีก็มีเยอะ นะครับอันนี้เรามาแค่บางส่วน แต่ความจริงถ้าเราไปดูไปเห็นก็จะ ได้รู้ว่ามีเยอะมากครับที่เขา นำมาจากป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แล้วก็มาทำพิพิธภัณฑ์ที่สารนาถซึ่งห่าง ไม่ห่างกันครับเขาก็สามารถที่จะไปดูได้ ไปสัมผัสได้ครับแต่ว่า ก็ แต่ก่อนเขาไม่ให้เอาวิดีโอไม่ให้เอา กล้องเข้าไปครับไม่ให้กล้องเข้าไปแต่ทุกวันนี้เอาให้กล้องเข้าไปได้แต่ว่าพวกโทรศัพท์พวกอะไรนี่เอาเข้าไปไม่ได้ ก็เป็นผลให้เราได้มี ท่านที่มีกล้องก็สามารถที่จะเอาไปถ่ายได้แต่พวกโทรศัพท์นี่ไม่ได้ ก็ไม่เอาเข้าไป เราก็พอได้ภาพได้อะไรมา แต่ก่อนนี้ไม่มีครับ ก็ไม่ให้กล้องเข้าไป ทุกวันนี้ก็ยังอนุโลมบ้าง แต่ว่าก็ยัง ไม่ให้เอาโทรศัพท์เข้าไป แต่ถ้าเราเข้าไปก็จะทำให้เราได้ มีภาพเยอะ แต่ว่าเขาไม่ให้เข้าไป แต่ดูแค่นี้ก็ถือว่าเป็น บุญ สำคัญที่เราได้ รู้ได้เห็น ที่ท่านได้ เมตตานำกล้องนำรูปมาให้เราได้สัมผัส พุทธปางปฐมเทศนาที่มีลักษณะที่มีความ เด่นสง่างามสวยงาม เสียดายที่ ดงจมูกครับบินไปนิดหนึ่งนิดหนึ่ง แต่ก็ยังความ สวยงาม พุทธรูปองค์นี้แต่ก่อนนี้ก็อยู่ตรงข้างกับ มูลคันธกุฎีครับที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พอการขุดค้นเขาก็นำเข้ามาเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ ให้เราได้ไปสัมผัสไปเห็น พุทธศิลป์การแกะที่สวยงาม เป็นนายช่างที่ ปราณีต ในการกระทำ ในการแกะ ที่ มีความละเอียดละเอียดสวยงาม ดังนั้นก็ถือว่า ในพุทธศิลป์ก็จะมีเยอะนะครับ มีหลายที่ ถ้าเรามีโอกาสไปดูที่ พิพิธภัณฑ์เมืองนิวเดลีก็มีเยอะ ที่โกลกาตาก็มีเยอะ นั้นก็ไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ เราก็มีเวลาก็ไปหาดูได้ ไปสัมผัสได้ ใน พุทธศิลป์ ที่สวยงาม